สวัสดีจ้าพี่น้อง ย่าดาว นอร์เวย์มาแล้วจ้ะ วันนี้จะมาชวน ช่วยเก็บเออถั่วงอกจ้ะมาช่วยเก็บดึงจ้ะมา นี่จ้ะยาถั่วงอกย่าดาว ขึ้นไวจริงๆพี่น้อง ขึ้นไปกันงุดงิดเอาไม่ทันค่ะ ใบโพดนะนี่จ้ะพี่น้องดูจ้ะ เดี๋ยวหาของอะไรลองมาดูเทื่อชั้นก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เจะแกเอ้ยฮีน่ะแค่สองวัน สองคืนเองจ้ะ คักเนาะ โอ้ยไม่ถ่ายรูปแล้วน้องถ่ายรูปแม่ก่อนถ่ายรูปให้แม่ก่อนได้ปะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ชั้นที่หนึ่งจ้ะ ดูชั้นที่สองกันอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่ ชั้นที่สองจ้ะ โอ้สี่ชั้นแต่เก็บมาจากของทำสามชั้น นี่คือชั้นที่สองจ้า นี่ชั้นที่สามจ้า นี่คือชั้นสุดท้ายจ้ะพี่น้อง คักเนาะชั้นสุดท้ายเนาะของงามดีเนาะจ้ะ งามเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องล่างที่นี่ ถั่วงอกคอนโด เขย่าน้ำแบบนี้จ้ะ เขย่าในน้ำแบบนี้ กี่กล่องจับไม่ได้เนาะ เอาคืนนี้เขย่าจ้ะ เขย่าให้เปลือกมันออกพี่น้อง กล้องมันจับไม่ได้นะจ๊ะ นี่จ้ะหลังจากเราเขย่าแล้วเนาะ ดูเขย่าอันใหม่ดีกว่าจ้ะเพราะว่ามิกกี้นี่มันไม่ถนัดเนาะ นี่จ้ะ เขย่าให้เปลือกมันรุดจ้ะ เรียบร้อย มาใส่นี่ไว้ มันยังน้อยอยู่จ้ะมันก็ไม่ค่อยรุดมาก ถ้ามันยาวกว่านี้มันจะรุดดีจ้ะ งามไหมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะแล้วก็ปาดไง งามดีเนาะขาวโพลนเนี่ยนะ แค่สองคืนเองพี่น้องเอ้ย ยาวไว้กระดอก เดี๋ยวมีที่ไว้นะที่ไว้ก่อน ลืมมาของมาใส่ เนี่ยจ้ะ นี่ชั้นบนสุด เอาหลายทับก็แล้ว หาหลายตุ่มไปแล้วก็แล้วเอาไม่อยู่จ้ะขึ้นอย่างเดียวมันก็เลยจิผอมหน่อย ถ้ามันขึ้นช้ามันจะอ้วนกว่านี้จ้ะ นี่คือด้านหลังเขา นี่คือด้านหลังจ้ะ นี่คือด้านหลังเขา แต่ไม่เน่าจ้ะมันยังอ่อนอยู่ ยังน้อยๆอยู่ ต่อไปชั้นที่สามค่ะ เขย่าเหมือนเดิม นี่คือชั้นสี่แต่ว่าเอามาทำชั้นที่เป็นชั้นที่สาม ทำก่อนชั้นที่สาม นี่คือชั้นล่างสุดจ้ะเป็นแบบนี้แต่ละหนาๆหน่อย ไม่ได้ไอ้วิธีพ่อก็ทำให้ดูแล้วเนาะจ้ะ ที่รู้แค่วิธีล่างอะเถอะวันนี้หาหมูคุย ที่เข้าป่าไอ้ที่เข้าป่ากับที่ลงไปทะเลไปหาหอยหาตกปูตกปลาดังก็ไม่ได้จ้ะ ไปได้เก็บหอยอยู่สองวัน มืดตึบอีกแหละ ขนาดมีแดดแต่ก็หนาวจ้ะที่นี่ช่วงนี้ก็มาฝนตกดึงอะไรดึงก็หนาวไปไม่ได้เอาคนนี้ก็คุณปูไม่ค่อยสบายอีก นี่จ้ะ นี่เราก็จะควงแล้วกระแทก ถั่วงอกสองคืนงอกงามยาดาวจ้ะนอกคอนโด นี่เพาะกินเองจ้ะเพาะแต่หน่อย เพาะพอกินหมดเพราะว่า กินวันเกิดย่ากัน ลูกเต้าเขา อยากกินขนมจีน นี่โป้ก็ไม่ดีกำไม่ถนัดหรอกจ้ะ แล้วก็กำได้ไปทำลูกชิ้นอีกคือกันแล้วคุณปู่กำลังออกไปดูไอ้ เนื้อหมูจ้ะ ทำลูกชิ้นกินปิ้งจากปิ้งลูกชิ้น เกิดทั้งที่กับพาลูกพาเต้ากิน จ้ะ มันยังไม่ยาวอันนี้ ประมาณนี้เนาะจ้ะ ดูใกล้ๆกันจ้ะอันนี้คือร่อนออกแล้วพี่น้อง ที่อันเอล่างมิกกี้จ้ะ อันนี้คือเราที่เราตัด สะบัดอันนี้ออกแล้วมาใส่อันนี้จ้ะนี่ สี่ชั้น เพราะเอเม็ดถั่วงอกสองขีดจ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ บางทีเราก็จะแช่ไว้จักพักนึงก่อนจ้ะ เราก็จะแช่ไว้ให้ เม็ดถั่วเขียวก็เม็ดเปลือกก็ออกก่อนเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ให้มันนั่นก่อนนี่ ขัดเอา บางคนก็กินอย่างนี้เลยอะจ้ะ เขาก็บอกเป็นประโยชน์คือกัน ตัวถั่วเขียวก็บอกมาให้กินดิบเจอะ ขึ้นเร็วเร็วแต่ก็ไม่อ้วนมันขึ้นเร็วโพด อันนี้ ขาววะเลยจ้ะ อุ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบแช่น้ำเย็นๆไป น้ำเย็นน้ำเย็น ทำกระตอดเดี๋ยวไม่มากวะนี่ทำแค่พอได้กิน อู้แค่สองคืนก็ยาวเฟื้อยแล้วแต่งามคักนะพี่น้อง งามไหมจ๊ะ มาเด้อมาถั่วงอกไปกินกันพี่น้อง งอกงามคอนโดงอกคอนโดยาดาวงอกงามจ้ะ อู้เย็นมือเย็นมือเย็นมือ <laughs> อู้กว่าจะขยันพืช เย็นมือ ค่อยๆส่งไปงี้เรื่อยๆพี่น้อง งามเนาะจ้ะ กำลังน่ากินตามนี้นะ อีเม็ดอย่างนี้มันก็ไม่งามก็เราก็เอาทิ้งก็ได้จ้ะ งามๆน่ากินน่ากิน กำไฟกำไฟเขาบอกถั่วงอกห้ามกินดิบ แต่อยากกินดิบอยู่ตลอด มันหวานมันมันจ้ะ ช่างว่ายาวเร็วสองคืนเอาอะไรทับกันแล้วอะไรก็แล้ว คอยสงสัยไปเงียบพี่น้อง เย็น นี่ถั่วที่ได้จ้ะ สั้นๆถั่วสองคืน ถั่วงอกสองคืน นี่เราก็จะมาใส่อันนี้ ถั่วงอกนิดเดียวใส่อันนี้เออเสด็จน้ำให้มันเอ ให้มันปั่นให้มันเสด็จน้ำ ที่ก็เรียกอะไรหมุนนี่ จ้ะ ถ้าถั่วงอกเอเพาะหลายๆเพาะขายมันทำไม่ไหวหรอกอันนี้เราเพาะกินเองมันทำน้อยๆแล้วก็ทำได้ อู้สอน เสียงเดี๋ยวไม่อ้วนแต่ว่าก็กรอบมันดี พอเองได้กินถั่วงอกสดๆเลย ได้ใช้นานเป็นวัน หมุนเป็นอีกไหม <laughs> หมุนเร็วไม่ได้หรอก ต้องกอดกับผู้ไว้ <laughs> มันถนัด เอาหมุนไปไหมเนาะ ต้องหมุนเร็วๆเนาะ <laughs> หมุนเร็วไม่ได้โอ้ย นี่นะจ๊ะให้ดูแค่นี้เอาแล้วเนาะ นี่ก็ซีนใส่แพ็คใส่ถุงไว้กินจ้ะ เด็ดน้ำแหละยังเก็บใส่ถุงไว้กินมันก็จะได้นานๆจ้ะ นี่เองก็หาถุงมาซีนถ้าใครอยากเก็บนั่งเก็บเปลือกออกก็นั่งเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า ย่าดาว นอร์เวย์เด้อจ้า